เอาอุ้ยไลฟ์ได้หรือเปล่าคะทุกคน สวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าอุ้ยมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะโอ้พยายามไลฟ์นานมากนะคะ ทุกคนไม่ขึ้นนะคะ โอเคไลฟ์ได้แล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเบาเสียงทีวีให้มามีหน่อยนะคะเฮียเวล โอเคไลฟ์ได้แล้วทุกคน เอาชะตาขาขึ้นนะลูก โอ้ยไลฟ์นานมากค่ะ ทุกคนวันนี้ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้เจอกันแล้ว ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ มาแป๊บเดียวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไม่ทันนะคะ อ่าเดี๋ยวสองทุ่มแม่เราจะมานะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อิ๋วสวัสดีพี่เกดนะคะ สวัสดีพี่ติ๋วนะคะ สวัสดีพี่กิฟต์ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีคุณกิฟต์ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านสวัสดีนะคะ สวัสดีสุภูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยนึกว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วค่ะ คือลองอยู่ประมาณเป็นสิบสิบรอบเลยนะคะ จนมืดค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มาได้แล้วค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนคือแบบว่าอยู่บ้านนอกอาบน้ำบาดาลเนาะทุกคนเนาะสิวก็จะขึ้นนะคะ
อะไรก็ดีไปหมด
ชีวิตก็เลยสดดีไปหมดสดไปทุกอย่าง เราคนโชคดี เลยเดินลงทางความสุขเราสร้าง โอ้ยโอ้ยโชคดีเฮียเวลมาแล้วนะคะ
คิดดีทำ
บอกเลยนะคะว่า ครับ
อุรายิ่งทำยิ่งมี
ทำถูกวิธีแบบมี อี คิว และง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย
ขอให้รวยเงิน
ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจมีสุขอุลา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีครูหมวยนะคะ
ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาดู
สวัสดีครูหมวย สวัสดีครูเกศสวัสดีครูอิ๋วนะคะ สวัสดีทุกคนเลย
ทุกเจ็บปวดเสียใจ
ร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็ง อย่าใจกระจอกกลัวกลัวแกล้งแกล้ง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา อ่าสวัสดีนะคะครูหมวยนี่ผู้นำหลักห้าแสนแล้วนะคะ ในระบบ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ ระบบ ที เอส ดับเบิลยู ดีมากทุกคน อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพลิกสมการชีวิตใหม่ไปด้วยกันค่ะทุกคนค่ะคือแบบโอ๊ยตื่นเต้นแหงนึกว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วทุกคน
ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวย
จ้า ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยจักร
ขอให้รวยูด้วยเงินทองมากมายรวูยด้วยน้ำใจแล้วมีสุข
เฮียเฮียจักร มีสุข อุลาเบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
เบิกบาน ชะตา
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังสวัสดีนะคะสวัสดีครูจ้าจ๋าด้วยสวัสดีโค้ชโดมสวัสดีโค้ชทุมีนะคะ
ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ด ไปหมด สด
สวัสดีนะคะสวัสดีสปป.
ทุกอย่าง มาถูกทางทำแอนรวยเอง
ลาวนะคะสวัสดี Cambodia
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย
สวัสดีครับหนูสวัสดีครับด้วย ครับอ่ะสวัสดีครับด้วย
มันน่าเซ็ง
สวัสดีค่ะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
อ่ะหนูสวัสดีครับด้วยเดี๋ยววางก่อนอ่ะสวัสดีครับก่อน
แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง
สวัสดีครับครับดีๆครับหล่อๆ
กับเขา
ครับหล่อๆ
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง
ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง
ดีไปหมดสด
สด
ทุกอย่าง
ทุกอย่างมาทุกทางครับดีๆครับหล่อๆครับหล่อๆให้ให้พี่ๆดูหน่อยให้ป้าๆดูหน่อยคร
มาถูกทางทำให้รวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียัใจแล้วร้องไห้ฟูมฟาย
บครับหล่อๆด้วยลูกครับหล่อๆก้มหัวด้วยทำยังไง
มันน่าเซ็ง
ครับหล่อๆทำยังไงครับอ่ะครับหล่อๆหน่อย
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ครับหล่อๆ
แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง
ครับ
กับเขา อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
กลัวกลัวเกรงเกรงสวัสดีป้าป้าครับผมคือเด็กชายจักรวาลหอมอินครับผมมาส่งความสุขให้ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังเอาเต้นครับ เอาเต้น เจ้า เจ้าเอาเอาเอา บาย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 ก่อนบายบาย อ่ะเต้นเต้นอ่ะบายบายหนูเก่งมากไปแล้วบายบายหนูไปอยู่กับป๊าป๊ารอหม่ามีนะ อ่ะโอเคสวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาพลิกสมการนะคะพลิกสมการชีวิตใหม่ไปด้วยกันนะคะทุกคนทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าตอนนี้นะคะเริ่มเลยนะคะเริ่มเลยแม่นะคะเริ่มเลยน่ารักมากขอบคุณมากค่ะอ่ะทุกคนค่ะคือแบบนี้เลยนะคะคือจะเล่าทุกคนฟังแบบนี้เลยว่าเฮ้ยการเปลี่ยนแปลงชีวิตอ่ะมันง่ายมากเราอ่ะคือเครื่องตักเครื่องจักรตีความวันนี้โลกเนี้ยค่ะถ้าเรายิ้มให้โลกโลกก็จะยิ้มให้เราเฮ้ยเข้าใจง่ายไหมถ้าวันนี้เรายิ้ม ให้กับโลกใบนี้โลกใบนี้ก็จะยิ้มให้กับเรา และวันนี้คือเรานะคะชอบพูดคำว่าอะไรในการที่เราจะทำให้เราในชีวิตเราประสบความสำเร็จเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเราจะไม่มีเวลาอยู่กับลูก ความสำเร็จของเรามันได้มากับความยากเหนื่อยยากลำบาก ตากตำ เหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินหรอกนะคะเราพูดเราใส่ภาษาคำพูดนะคะกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันแบบเยอะมากเลยนึกภาพออกไหมคือแบบว่ามีแต่เรื่องที่แบบว่าคือเราเป็นเครื่องจักรตีความที่เรารู้สึกว่าเมื่อที่เราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสำเร็จแล้วอ่ะเราจะไม่มีเวลาอยู่กับลูกเอ่อเวลาเราจะน้อยลงอะไรอย่างนี้นะคะถ้าวันนี้เราตี เราตีความหมายใหม่ว่าวันนี้เราอ่ะสามารถดึงดูดนะคะเราสามารถทำทุกอย่างให้มัน สมดุลคือคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เขารู้สึกว่าเขาต้องแลกมาเขาต้องแลกกับสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมันยากมันลำบากมันกว่าเราจะประสบความสำเร็จและเราต้องแลกอะไรบางอย่างเราต้องเสียอะไรบางอย่าง เราต้องไม่ได้อยู่กับครอบครัวเราต้องไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถสร้างและเราสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้นะคะโอ้ขอบคุณค่ะแม่ เออเราสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้นะคะเปิดทุกหลอดเปิดเปิดหลอดนั้นด้วยเออขอบคุณค่ะ โอ้ยแก่งขึ้นมาทันทีเลยพี่น้องอืมนะคะเราสะวันนี้คือสิ่งที่จะบอกพวกเราคือวันนี้เครื่องจักรตีความที่เราตีความมาต่างๆนานาในสมัยอดีตชาติหรือว่าจนถึงตอนนี้ทุกคน เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยวันนี้การที่จะทำให้เรานะคะขึ้นมาสู่ความสำเร็จของเราได้อะทุกคนมันคือสิ่งที่ทำให้เราอะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้การที่เราจะประสบความสำเร็จอะเราอะใส่ภาษาใส่ความเป็นเครื่องจักรตีความแบบไหนเครื่องจักรตีความว่าเฮ้ยกว่าเราจะประสบความสำเร็จมาความสำเร็จมาถึงขนาดเนี้ยเราต้องทำงานทุกอย่างด้วยความยากลำบากมาหรือเปล่าแต่วันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ว่าเฮ้ยเรามาด้วยความอุดมสมบูรณ์เมื่อเรายิ้มให้กับโลกใบนี้โลกใบนี้ก็จะยิ้มให้กับเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกดีกับโลกใบนี้โลกใบนี้ก็จะรู้สึกดีกับเราแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลย มันยากจังเลยชีวิตมันต้องสู้ทุกคนรู้ไหมคะว่าคำว่าชีวิตมันต้องสู้สู้ๆนะ สู้ๆนะเธอทำได้สู้ๆนะสู้ๆนะเนี่ยคือโลกก็จะบอกให้คุณว่าสู้ๆนะ เมื่อคุณบอกตัวคุณว่าสู้ๆนะมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคำที่เราให้กำลังใจกันหรือเราพูดชอบพูดว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแต่ทุกคนรู้ไหมว่ามันอภิมหาโคตรลบ กว่าเราจะพูดคำว่าสู้ๆนะ นึกภาพออกไหมคะ สู้ๆนะเนี่ยคือมันเป็นอภิมหาโคตรลบที่รู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องได้มาทุกอย่างได้มายากลำบากเหนื่อย แล้วมันต้องสู้แล้วโลกอ่ะจะหมุนสิ่งที่ มันต้องยากมันต้องลำบาก มาให้กับเรา แล้วทำให้เราอ่ะแล้วร่างกายเราเอ่อคือจิตใต้สำนึกของเรามันรู้ว่าเฮ้ยเราจะต้องสู้ๆนะ
โดนรถเหรอ
เขาก็เลยจัดเรียงทุกอย่างนะคะมาให้เราหมด
ถือรถ
เขาเลยจัดเรียงทุกอย่างมาให้เราหมดถ้าอะไรที่เราจะได้มันต้องง่ายมันต้องสบายมันต้องรู้สึกเบาสบายมันต้องรู้สึกว่าโคตรง่ายมันต้องรู้สึกว่าเดี๋ยวจักรวาลก็จัดสรรให้เราจักรวาลสนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลาจักรวาลให้เรามาแบบง่ายๆสบายๆมันต้องรู้สึกแบบนั้นแต่ถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องสู้เราต้อง เราต้องเหนื่อยเราต้องยากเราต้องลำบากแบบเนี้ย เราต้องสู้เพื่อเพื่อที่จะได้มันมาแบบเนี้ย คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เราไปผิดทางทุกคนนึกภาพไหมมันไปผิดทางมันไม่ได้ไปถูกทางแล้วมันทำให้เราอ่ะประสบความสำเร็จยากมาก วันนี้เราต้องลบคำว่าสู้ๆออกจากพจนานุกรม ของคนที่ประสบความสำเร็จนึกภาพออกไหม วันนี้ถ้าเราไม่ลบคำว่าสู้ๆออกเนี่ยคือไม่งั้นชีวิตเราจะต้องสู้แบบนี้ ตลอดไป และเราจะต้องบอกตัวเองว่าสู้ๆนะแล้วเราต้องบอกเพื่อนว่าสู้ๆนะ คือวิไม่ทำเลยนะคะแม้กระทั่งยกมือขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อให้รู้สึกว่าจิตใต้สำนึกเรารับรู้ได้ว่าสู้ๆนะอันนี้มันคือสู้ๆนะแบบเนี้ยพอเราได้พูดอะเรารู้สึกอุ้ยสบายใจรู้สึกโล่งรู้สึกแบบอุ้ยมันแบบว่ามันมันได้พูดออกไปว่าเฮ้ยเธอไม่เป็นไรนะสู้ๆนะมันต้องฝ่าฟันอะทุกคนแต่ทุกอย่างในชีวิตของเราอะมันได้มาแบบง่ายๆสบายๆวิเลยชอบใส่โปรแกรมแบบนี้คือ เสกง่ายสบายจิ๊บจิ๊บเราทำได้มันเป็นไปได้มันสุดยอด เรารู้สึกแบบนี้เรารู้สึกว่ามันคือการเสกและเราไม่ต้องสู้สู้เลยนึกภาพออกไหมสมการชีวิตในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคือ หนึ่งเลยเครื่องจักรตีความวันนี้เราตีความอะไรเราตีความว่าวันนี้ชีวิตเราดีขึ้นถ้าวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วเราต้องและถ้าวันนี้เราต้องถ้าเราจะประสบความสำเร็จเราต้องแลกเราต้องลุยเฮ้ยตอนวิทำธุรกิจเครือข่ายวิรู้สึกแบบนี้จริงๆนะเราต้องแลกเราต้องลุยเราต้องห่างพ่อห่างแม่ห่างลูกเราต้องทิ้งลูกไปก่อนเพื่อแลกกับความสำเร็จของเรา ถ้าเราเปลี่ยนล่ะเป็นความอุดมสมบูรณ์โลกก็จะขับเคลื่อนความมั่งคั่งมาให้กับเราเอ้ย ตื่นรู้ว่ะจริง วิมีสมการในหัวตลอดเลยว่าเฮ้ยการที่เราจะประสบความสำเร็จ การที่เราจะประสบความสำเร็จอ่ะเราต้องแลกอะไรบางอย่าง เราไม่ต้องนอนกอดลูกก็ได้การที่เราเอาเวลามานอนกอดลูก เราเวลาไปทำงานดีกว่า เราต้องแลกอะไรบางอย่าง เอาเวลากอดลูก ไปสร้างชีวิตให้เขาดีกว่า เฮ้ยวิเคยคิดแบบนี้แต่เมื่อเราใช้เวลากับลูกเราใช้เวลากับความอุดมสมบูรณ์เรารู้ว่าวันนี้ชีวิตมันง่ายและเรารู้ว่าเฮ้ยตอนเรานอนกอดลูกอยู่เรามอบความรักให้กับเขาความอุดมสมบูรณ์มันกำลังขับเคลื่อนมาสู่ชีวิตเรา โอ้โหมันทำให้วิแบบเออว่ะชีวิตมันก็ง่ายแค่เนี้ยทุกคนเชื่อไหมว่าถ้าวิไม่ห่วงบ้านนะ คือตอนนี้คือไม่มีใครอยู่บ้านวิเลยนะคะไม่มีใครอยู่บ้านที่กรุงเทพเลยนะคะวิตอนนี้วิอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะวิก็เลยแบบวิอยู่ที่จังหวัดหนองคายอยู่ค่ะตอนนี้ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ สมการชีวิตของเราอะเราสามารถพลิกสมการชีวิตใหม่ของเราได้เลยเราแค่รู้สึกว่ามันอุดมสมบูรณ์เราได้อยู่กับพ่อกับแม่เมื่อก่อนนะวิต้องจากพ่อกับแม่ไปแม่บอกว่าขึ้นมาหน่อยได้ไหมลูกสงกรานต์ อ่าลูกบ้านลุงเมืองเพิ่นมาเบิร์ดลูกเจ้าของมามาสิได้วะมีแต่คานน้ำมันเติมขึ้นมาก็ได้ทุกวันนี้มาอยู่ด้วยกับพ่อกับแม่สองสามเดือนแล้วค่ะชีวิตอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ชีวิตมีความสุข อยู่กับท้องไร่ท้องนาอยู่กับความเขียวขจีของชีวิตนะคะ อ่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการเป็นสิ่งที่เราปรารถนาบั้นปลายชีวิตของวิอะคือวิต้องการและวิปรารถนาที่จะที่อยากอยู่แบบ กับธรรมชาติใช่ไหมทุกคนก็ต้องมีความปรารถนาสิ่งนี้ใช่ไหมทุกคนอยากอยู่กับธรรมชาติอยากอยู่กับความที่แบบไม่วุ่นวายไม่วุ่นว่าวุ่นวายกับอยากอยู่กับแบบว่าเฮ้ยอยากอยู่กับครอบครัวอยากอยู่กับสิ่งที่ เรามองเห็นแล้วเราแบบว่าเฮ้ยมันอุดมสมบูรณ์มันอยู่บ้านเรามันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าอยู่กรุงเทพมีความสุขไหมมีความสุขนะทุกคนแต่เราเกิดบ้านนอกอะทุกคน เราก็เห็นแบบว่าเขาใช้ชีวิตแบบเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมานะทุกคนนางอยู่ใต้ห่มไม้แบบเนี้ยเออ คือแบบเห็นเพื่อนลกกาเห็นเพื่อนดำหน้าแบบเนี้ยเรามีความสุขอ่ะมันคือชีวิตที่แบบ เราหาที่ไหนไม่ได้อ่ะทุกคนมันคือสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันคือความอุดมสมบูรณ์ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอ่ะจริงๆแล้ววิก็เลยได้เห็นว่าเฮ้ยวันนี้ วิประสบความสำเร็จมากเลยทุกคนทุกวันนี้วิกลับมาอยู่บ้านได้โดยที่วิไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยโดยที่วิยังมีเงินเข้ายังมีรายได้เข้าและวิพบความอุดมสมบูรณ์ใน ในในชีวิตของวิอ่ะเออจริงๆคือมันมันคือความสุขมันคือความอุดมสมบูรณ์หลายๆคนคิดว่ามันต้องแลกมันต้องจากครอบครัวไปจริงๆแล้วการที่เราอยู่อยู่กับครอบครัวเรายิ่งดึงดูดได้นะทุกคน คือพูดไปก็ตื่นเต้นไปนะคือเรายิ่งดึงดูดได้ แล้วเราเลิกพูดคำว่าสู้ๆนะให้กับเพื่อนเราแล้วก็ทุกอย่างเราต้องรู้สึกว่ามันง่ายถ้าอะไรก็ตามที่มันจะมาหาเรามันจะดึงดูดเข้ามาหาเรามันจะต้องใช้คำว่าง่ายสบาย ง่ายอ่ะอันนี้เป็นสมการของครูสิตานะคะคือง่ายสบายสำเร็จคือสูตรเบสิกของจักรวาล วันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลย เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยความอุดมสมบูรณ์อะภาพมันเกิดขึ้นในตัวเรา ใช่เลิกพูดคำว่าสู้ๆไปนานแล้วนะคะตั้งแต่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเลิกพูดคำว่าเจ้าสู้ๆเลยนะคะและเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราอิ่มเต็มในชีวิตอะทุกคนและเราเมื่อเราอุดมสมบูรณ์ในจิตใจเราและความมั่งคั่งมันจะเกิดขึ้น เราจะเกิดความมั่งคั่งขึ้นในตัวของเราและมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยโลกมันเหลือเฟือ จริงๆโลกมันเหลือเฟือและรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรมันก็ได้มาแบบง่ายๆ อะไรมันก็ทำให้เรามันโลกเนี้ยมันสนับสนุนเราทุกวินาทีเลยไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามจักรวาลจะคอยสนับสนุนเรายื่นสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาหาเราขอให้เรามีความสุขสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมี ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง สิ่งหนึ่งคือความสุขเราคิดว่าบั้นปลายในชีวิตของเราเรามีครบทุกอย่างแล้วเราถึงจะมีความสุข และเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรวยเราต้องประสบความสำเร็จก่อนเราถึงจะมีความสุขได้บั้นปลายชีวิตของเราจริงๆเราอยากได้อะไรวันนี้เรามีเงินแล้วร้อยล้านพรุ่งนี้เข้ามาอีกร้อยล้านซื้อบ้านซื้อรถซื้อแลมโบกินี่ซื้อในสิ่งที่เราอยากได้อยากได้อะไรทำเข้าวันที่สามเข้ามาอีกร้อยล้านทำไง เอาเงินไปทำบุญวันที่สี่เข้ามาอีกร้อยล้านเอาเงินไปทำไมเอาเงินไปทำบุญเอาเงินไปช่วยเหลือผู้คน ทำไมเราถึงทำแบบนั้นความสุข เฮ้ยความสุขมันเกิดขึ้นได้เลย ซึ่งการที่เราจะประสบความสำเร็จอ่ะ เราต้องใช้ความสุข เราต้องใช้คีย์ความสุข เราต้องใช้กุญแจแห่งความสุขไปเปิดมันทุกช่อง ถ้าเราอยากเป็นคนหนึ่งที่ร่ำรวย เราต้องเป็นคนหนึ่ง ที่มีความสุข นี่คือสิ่งที่วิได้เรียนรู้จากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุขเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำทุกอย่างด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขจังเลยมีความสุขในสิ่งที่ทำ และเราทำแบบไม่คาดหวังและเราจะได้ในสิ่งที่ไม่คาดคิดสมการของความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ คือถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จ สมการชีวิตในการที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะคือเราต้องใช้ประตูแห่งความสุข เปิดเข้าสู่ ความสำเร็จในทุกๆที่ของเราในทุกๆการไปของเรา วันนี้เราส่งคลื่นอะไรออกไปเราจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาอยู่แล้วค่ะเพราะโลกนี้ยุติธรรมโลกนี้มันคือกฎ ถ้าเรายิ้ม โลกก็จะยิ้มให้เรา วันนี้เราอยากได้สิ่งไหน เราก็ทำสิ่งนั้น เราส่งคลื่นอะไรออกไปเราก็ได้สิ่งนั้นสิบเจ็ดวินาทีกดสิบเจ็ดวินาทีที่เราส่งคลื่นออกไปไม่ว่าเราจะเสียใจร้องไห้ กดสิบเจ็ดวินาทีทำงานค่ะ โลกจะขับเคลื่อนสิ่งที่ทำให้เราเศร้าเสียใจร้องไห้ จะเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ถ้าวันนี้เราร้องไห้เพราะเราปิติสุขเพราะเราปลื้มเพราะเรามีความสุขมันจะคนละอย่างกัน เราต้องใช้กฎแห่งการปิติสุข มีความสุข ในการไปต่อเบิกบานล่าเริง ในการทำงานมันจะต้องมีความสุขในการทำงาน เราจะต้องยิ้มให้กับโลกใบนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราเราต้องหยุดมันให้ได้หยุดยังไงคะในวันที่แบบ วันที่เรากำลังแบบว่าเรากำลังจะปี๊ดแบบเนี้ยวันนี้พอดีว่าวิไปเจอ คลิปครูเงาะกับคุณแอปเนาะ มันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยคุณแอปเนี่ยเขาไม่เคยโมโหเลยทุกคนเขายิ้มให้กับทุกเหตุการณ์สถานการณ์แล้วเขาก็แค่แก้มันเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะมีอารมณ์อ่ะทุกคนเราใช้อารมณ์ร่วมเราแบบว่าเฮ้ยเวลาเราโมโหเราหงุดหงิดแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราจะฉะเราจะไปแบบเนี้ย คือวันเนี้ยมันทำให้เราย้อนกลับมาดูตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยรู้เท่าทันตัวเองว่าเฮ้ยเวลาเราโมโหเวลาเราหงุดหงิดเวลาเราเราหงุดหงิดอารมณ์เสียแบบเนี้ยค่ะเราก็มีขึ้นเราก็มีแวบแบบเนี้ย แต่เราบอกว่าไม่เป็นไรมันไม่เกินสิบเจ็ดวินาทีแต่จริงๆมันเกินอ่ะทุกคน <laughs> นึกว่าออกไหมจริงๆมันเกินอ่ะเออแต่สิ่งที่เราทำให้มันเกิดขึ้นอ๋อโอเคเรารู้เท่าทันจิตตัวเองแล้วโอเคต่อไปฉันจะไม่ทำอีกต่อไปฉันจะไม่เป็นอีก และถ้าเราเป็นแบบนั้น คนที่อยู่กับเราคือลูกของเราก็จะเป็นแบบเราเหมือนกันเพราะเขาจะดูจากสิ่งที่เราเป็น อ๋อโอเคเขาดูจากสิ่งที่เราเป็นโอเควันนี้ เราจะเป็นอะไรก็ได้ วันนี้ถ้าเราเป็นเครื่องจักรตีความแต่สิ่งดีๆแล้วตีความให้มันทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นไม่ว่าโลก จะเป็นยังไงแต่เพียงแค่เราเป็นเครื่องจักรตีความเราเปลี่ยนค่ะเราต้องเปลี่ยนโลกของเรา เปลี่ยนจากที่เราเคยเป็นเครื่องจักรตีความด้านลบ เปลี่ยนมาเป็นเครื่องจักรดีตีความด้านบวกให้ได้ วันนี้ ถามว่ามันยากไหมการทำหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนแรกๆมันก็ยากแต่ทำยังไงจะให้เราอ่ะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แบบรวดเร็ว คือสิ่งที่เราเป็น เราต้องรู้เท่าทันตัวเองว่าโอเคเรากำลังจะปี๊ดนะและเราก็เป็นเครื่องจักรตีความว่าอ๋อไม่เป็นไรเขาที่เขาทำแบบเนี้ยเพราะเขารักเรา เพราะเขาหวังดีกับเราเพราะเขาอยากทำงานให้มันได้ดีแบบนี้นะคะและไม่ไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรืออะไรก็ตามนะคะเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใครนะทุกคนไม่ว่าวันนี้ เขาจะประสบความสำเร็จเร็วหรือประสบความสำเร็จช้าทุกคนอยากประสบความสำเร็จเหมือนกันแต่วันนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราไม่เก่ง วันนี้ทุกคนค้นบางคนอาจจะค้นหาตัวเองยังไม่เจอด้วยซ้ำว่าเฮ้ยหนูพยายามค้นหาตัวเอง หนูค้นหาตัวเองยังไม่เจอทำไมหนูยังขายไม่เก่งทำไมหนูยังทำไม่ได้ทำไมหนูไม่มีต้นทุนทำไมหนูยังทำไม่ได้หนูกำลังค้นหาตัวเองอยู่หยุดค้นหาตัวเองค่ะ วันนี้หมดยุคที่เราจะต้องมาค้นหาตัวเองแล้ว มันถึงยุคที่เราจะต้องมาสร้างตัวเองแล้วค่ะ จริงวันนี้ยุคนี้มันคือยุคสร้างตัวตนค่ะมันคือยุคสร้างตัวเองขึ้นมาค่ะวันนี้นะ วิจะบอกแบบนี้เลยว่าเฮ้ยวันนี้การที่เราจะลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จมันไม่ได้ยากเลยนะจริงๆถ้าเราคิดว่ามันง่ายมันก็จะง่ายจริงๆใช่สิคุณพูดได้คุณประสบความสำเร็จแล้วบอแมนตอนแรกที่วิเข้ามาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดวิก็รู้สึกว่ามันง่ายไปเลยอะวิรู้สึกว่าคนสำเร็จพูดอะไรกูเอากูเป็นกูเป็นมันซะตอนนั้นเลยรู้สึกว่าร่างกายของเราจิตใจของเรารู้สึกว่ามันเป็นนะตอนนั้นเลยมันสวมการเป็นฟึบเลยและรู้สึกว่าฉันเป็นมันแบบนั้น ฉันเป็นมันแบบนั้นฉันประสบความสำเร็จแบบนั้นเรียบร้อยแล้วเมื่อเรารู้สึกแบบนั้นอ่ะมันจะทำให้ใจเราฟูและเวลาเราเดินไปที่ไหนก็ตามมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินแบบคนสำเร็จเราทำแบบคนสำเร็จเราพูดแบบคนสำเร็จตั้งแต่วันแรกที่วีก้าวเข้ามาวีไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมเราถึงเราถึงไม่ คือวิจะบอกว่ายังไงดีคือวิเป็นคนที่ คือวิเป็นคนที่เวลาวิตัดสินใจทำอะไรอ่ะวิทำเลย ใช่หยุดค้นหาตัวเองแล้วมาสร้างตัวตนวันนี้ถึงจะไม่มีคนดูก็ทำค่ะทำทั้งทั้งที่ไม่มีคนดูนั่นแหละทำทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อมนั่นแหละมันจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาคอยสนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลามันจะมีใครสักคนหนึ่งที่เดินผ่านเข้ามาในไลฟ์ของเราและเขาจะเปลี่ยนชีวิตเมื่อเจอเราทุกคนรู้ไหมว่าในระหว่างที่ ในระหว่างที่ วันวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้คือ เราจะออกมาไลฟ์ดีไหมอ่ะสมมุตินะเราจะออกมาไลฟ์ดีไหมทุกคนเชื่อไหมว่ามันมีใครบางคนน่ะที่มาขอบคุณวิตลอดเส้นทางในตลอดเส้นทางที่วิเดินน่ะว่าขอบคุณนะ แม่ที่แม่เป็นแรงบันดาลใจ ที่แม่เป็นแรงบันดาลใจให้วิเรามีวิเป็นไอดอลนะวิขอบคุณมากเลยนะที่เธอทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นฉันแทบจะฆ่าตัวตายแล้ว ฉันแทบจะฆ่าตัวตายแล้ว ตอนเนี้ยฉันกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันขอบคุณนะที่เธอแชร์คลิปมาให้ฉันฉันขอบคุณนะที่ทำเธอทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจเพราะเขาเห็นเราตั้งแต่วันแรกเขาคิดว่าถ้าวันนี้เขารอดได้ถ้าวันนี้วิรอดได้เขาก็รอดได้เหมือนกัน เฮ้ยมันคือแบบสิ่งที่ทำให้ใจเราอิ่มและใจเราฟูว่ามีหนึ่งคนที่รอดกับเราอ่ะที่มีชีวิตรอดแล้วเขาไม่ต้องฆ่าตัวตายอ่ะแล้วเขามีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะและมีใครเพียงแค่หนึ่งคนน่ะที่มาบอกเราว่าเฮ้ยเขาประสบความสำเร็จเขามีวิเป็นไอดอลวันนั้นน่ะวิมีเงินเพียงแค่แปดบาทอ่ะวิยังลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จได้ถ้าผู้หญิงคนนี้ทำได้กูก็ทำได้วะแบบเนี้ยมันคือแบบพลังใจอ่ะทุกคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากออกมามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำเราอยากส่งต่อสิ่งที่เราได้รับมาสิ่งที่เราได้พบได้เจอสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปวิก็เป็นคนหนึ่งที่เกือบจบชีวิตตัวเอง แต่เรานึกถึงพ่อกับแม่เราเรานึกถึงความสำเร็จของเราเราคิดว่าเราสามารถเป็นได้มากกว่านี้แบบเนี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา เราพร้อมที่จะไปต่อกับชีวิตเนี้ยแล้ววันนี้คือวิจากคนที่จนมากๆอ่ะทุกคนแล้วมันสามารถพลิกชีวิตตัวเองมาได้วิไม่ได้มีทุนสักบาทเลยวิเริ่มต้นตัวเองจากการที่วิอ่ะขอขมาพ่อแม่ขอชีวิตใหม่จากพ่อแม่ และทำให้วิมีชีวิตใหม่ และทำให้วิอ่ะประสบความสำเร็จจากการที่วิอ่ะอธิษฐานจิตเปลี่ยนแปลงชีวิต และวิก็ตัดกรรมทุกอย่างที่วิได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนกระทำกับเราเอ่อเขามายืมเงินเราเขามาทำให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้ เราแค่ตัดทุกอย่างออก และเราก็แค่วิ่งมันไปข้างหน้า เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันอยู่ที่ใจเรา เวลาเราจะก้าวขาไปข้างหน้าทุกคน มันไม่ได้ก้าวด้วยขานะ แต่มันก้าวด้วยหัวใจ เวลาเราทำอะไรเราทำด้วยหัวใจอ่ะ มันจะออกมาได้ดีมากๆเลย และเรารู้สึกว่าวันนี้สิ่งที่เราทำทุกวันนี้เราทำเพื่อใครบางคนที่เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะเรา เขาจะทำจะทำให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะเรา ชีวิตเขาจะดีขึ้น เมื่อเขาได้มาเจอเราแบบนี้ แล้ววันนี้ประสบการณ์ของเราชีวิตของเราจากคนที่แบบจนไม่มี